สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเพื่อนๆก็อยู่กับช่องน้องฟิว Happy Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะน้องฟิวจะมารีวิวเป็นเซตชุดน้ำชานะคะ นี่แหละค่ะเป็นปาร์ตี้น้ำชานะคะ นี่เลยค่ะ ของเล่นชิ้นนี้นะคะ ก็ได้มาจากเพจฟิล์มฟิวช็อปค่ะนี่นะคะเพื่อนๆมาดูกันเลยค่ะว่าในเซตนะคะมีอะไรบ้าง ในเซตนะคะก็จะมีจานมีแก้วน้ำนะคะ แล้วก็จะมีส้อมมีมีดนะคะ แล้วก็มีช้อน แล้วก็มีตัวแบบเป็นตัวเรียกว่าอะไรเป็นกาน้ำนะคะ แล้วก็ด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นตัวอย่างนะคะ ว่าเล่นยังไงตรงนี้นะคะ เหมือนน่าจะใส่น้ำได้นะคะ แล้วก็เอาไปเทค่ะ นี่นะคะ เล่นได้หลายคนเลยนะคะ เดี๋ยวน้องฟิวนะคะ ก็จะใช้แป้งโดนะคะ เป็นตัวปั้นค่ะ ปั้นอาหารนะคะ มีทั้งหมดหลายสีมากเลย มีสีเขียวอ่อน สีเขียวเข้ม สีส้ม สีน้ำเงิน สีฟ้า สีม่วง สีชมพู สีแดง สีเหลือง แล้วก็สีขาวค่ะ นี่นะคะ มาน้องฟิวขอวางก่อน เดี๋ยวน้องฟิวนะคะ ก็แกะตัวเซตปาร์ตี้น้ำชานะคะ มาแกะ ก็ใหญ่มากเลยนะคะ ดูสิ โอ้โห ข้างในเซตนะคะ มีเยอะมากเลยค่ะยึบหนึ่งเซตนะคะ ก็จะมีทั้งหมดแบบนี้แหละค่ะ เยอะมากเลยนะคะ ดูสิเพื่อนๆหนึ่งกล่องมีเยอะมากเลยนะคะ วู้ เดี๋ยวน้องฟิล์มนะคะ ก็จะทำอาหารนะคะด้วยแป้งโดค่ะ เดี๋ยวน้องฟิล์มเอาออกมาก่อนจึ๊บ อาหารชิ้นแรกนะคะ น้องฟิล์มนะคะ ก็จะทำเค้กค่ะ ตรงนี้เสร็จใช่ไหมแล้วก็ปิด เดี๋ยวน้องฟิวทำตัวเป็นซอสก่อนซอสสีแดงนะคะเป็นซอสสตรอเบอรี่น้องฟิวก็จะเอาไปเส้นๆค่ะ แล้วก็หยิกหยักหยิกหยักจึ๊บจึ๊บ โอ้โหสีแดงนิ่มมากเพื่อนๆ ทำเส้นยาวๆนะคะ แล้วก็แบบทำเป็นเส้นๆ พอน้องฟิวทำเสร็จนะคะน้องฟิวนะคะ ก็จะเสิร์ฟทั้ง3อย่างเลยค่ะ ก็จะเป็นมีดส้อมแล้วก็ช้อนค่ะ เสิร์ฟทั้ง3อย่างเลยจึ๊บจึ๊บจึ๊บ อุ๊ยน่าจะได้แล้วนะ เสียบลงไปจึ๊บจึ๊บจึ๊บ ค่อยๆนะไม่งั้นจะหลุด วิน้องฟิวคิดว่ายังไม่พอเหลืออีกนิดหนึ่งประมาณนี้ ตอนนี้นะคะน้องฟิวนะคะ ก็กำลังทำอาหารเช้านะคะ ก็จะมีมาการองไส้กรอกกับไข่ดาวนะคะ แล้วก็เค้กแล้วก็คุกกี้นะคะ ตอนนี้นะคะน้องฟิวกำลังทำเป็นซูชินะคะ อันนี้เป็นปลาดิบซาซิมิค่ะ แล้วก็เป็น ไข่ กุ้งอลาสก้า
อีกทีนะไข่อะไรนะคะ
เพื่อนๆไข่กุ้งไม่ใช่มันเป็น
เขามีแต่ปลาเขาเรียกอะไรปูอลาสก้าไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ มันเรียก
ไข่กุ้งอลาสก้าน้องฟิวมั่วแล้วค่ะ
ไข่ปลาอะไรนะไข่ปลาคาเวียร์
คาเวียร์ ไข่กุ้งอลาสก้านะคะ
เพื่อนๆ <laughs> เพื่อนๆเช้านี้เพื่อนๆต้องรับอะไรดีไหมคะ ต้องการอะไรไหมตอนนี้น้อง
น้องฟิวบอกว่าเช้านี้จะรับอะไรทานไหมคะ ก็คือตอนนี้นะครับน้องฟิวกำลังจัดโต๊ะอาหารอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ อันนี้มีอาหารเช้าด้วยนะ แต่น้องฟิวกำลังทำ อาหารญี่ปุ่นค่ะ ญี่ปุ่นสุดๆ เพื่อนๆคิดว่าอันนี้ญี่ปุ่นไหม ญี่ปุ่น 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 วิไข่ปลาสีส้มเหมือนกันจริงๆเลย นี่เพื่อนๆ เค้กที่ทำอันแรกเหมือนไหม เค้ก อันนี้เป็น rainbow สีใหม่
แล้วเดี๋ยวน้องฟิวก็จะจัดโต๊ะน้ำชาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ จุ๊บจุ๊บ
หน้าอะไรคะเหลืองๆส้มๆอะค่ะ
ไหนอยู่หลังไหนเนี่ย เป็นไข่ปลาคาเวียร์ค่ะ
หูไข่ใหญ่จัง
เป็นแบบมันเพิ่งคลอดไงมันแบบ
อ๋อ
มันต้องลูกใหญ่ๆ เพราะมันจะได้สดๆ
จ้ะ
เพราะแบบมันเนื้อมันเข้มข้นจริงๆ
โอ้โหขนาดนั้นเลยแล้วหนูเคยกินเหรอคะ
เคยกินอยู่แล้ว อันที่น้องฟิวทำมา น้องฟิวเคยกินหมดเลย ทำเป็นลายค่ะของปลา
ระวังมีดบาดนะคะ
ไม่บาดอยู่แล้วค่ะ น้องฟิวเป็นผู้เชี่ยวชาญ จุ๊บ ชึบ แล้วก็ชูปุ๊บเสร็จแล้วมา วางมีดได้ถูกด้านนะคะ แล้วก็ใส่ไข่ปลาลงไป
หูเหมือนมากเลยค่ะ
เหมือนจริงๆใช่ไหม
เหมือนปลาต้องโกเลย <laughs> สวยนะสวยนะเพื่อนๆดูออกไหมเนี่ยว่าคืออะไร
ใช่ ดูออกอยู่แล้
พ่อดูไม่ออก
ว
แต่พ่อดูไม่ออกนะคะ
อ้าว อันนี้คืออะไร
อันนั้นนะคะแป้งโดค่ะ
ไม่ใช่ น้องฟิวปั้นเป็นรูปอะไร
อ๋อเหมือนเห็บแมวค่ะ
เห็บ เหมือนตรงไหน เห็บแมวมันต้องเป็นสีน้ำตาลไม่ใช่หรอ อันนี้สีส้ม
อ๋อพ่อเข้าใจผิดใช่ไหมคะ
พ่ออันนี้น้องฟิวปั้นเป็นรูปอะไร
อันนั้นนะคะเหมือนปลาต้องโกค่ะแล้วหนังยางมัด
ว่าแล้ว แล้วอันนี้
อันไหนคะ อันนี้ก็ไข่กับ ฮอทดอกค่ะ
ฮอทดอก อันนี้
อันนั้นนะครับเหมือนดอกไม้ค่ะ
ดอกไม้อันนี้
ก็เหมือนดอกไม้อีกค่ะ
อันนี้
อันนั้นนะคะ
น้องฟิวแบบทำเองใช่ไหมน้องฟิวก็คิดว่ามันเป็นแบบ เหมือนเป็นเค้ก
แมงเต่าทองนะพ่อมองไกลๆอ่ะ
น้องฟิวมองเหมือนแบบอะไรน่ะ เหมือนเป็นเค้กเชื้อโรคที่มันมีเขียวๆอ่ะ
อ๋อลาขึ้นอ่ะ พ่อมองว่าเต่าทองแล้วเนี่ยสรุปมันคืออะไรคะ
มันเป็นเค้กแบบใหม่ที่ตรง rainbow มันเป็นบลูเบอร์รี่ อันนี้เป็นรสชาเขียว
อ๋อต้องใช้จินตนาการนะครับแล้วยังเหลือมะกะลองอีกอันหนึ่งนะฮะ
ใช่ค่ะ
อันนี้เหมือนมะกะลองมากเลยนะสวยมากด้วย
เพื่อนๆอันที่พ่อทายถูกอ่ะน้องฟิวขอพูดไว้อันนี้ตอนพักไปสักนิดหนึ่งพ่อเป็นคนทำ2ชิ้นนี้
อ้าวสวยไหมอ่ะสวยไหมอ่ะ
พ่อก็เลยเดาถูกค่ะ
สวยสิก็เหมือนจริงอ่ะลูก
เหมือนยังไงน้องฟิวคิดว่าคุกกี้เหมือนกว่าอีกนะ
น่าพ่อนึกว่าดอกไม้นะฮะเนี่ย
ไม่เห็นเหมือนเลยมันเหมือนคุกกี้
เอาจัดจานเสิร์ฟเลยค่ะ
ไม่มีใครชิมน้องฟิวขอแขกรับเชิญนะคะนั่นก็คือบาร์บี้ทั้งสองคนนี้สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะนั่งเลยค่ะ ลาปาเซลอยากกินอะไรคะ อยากกิน ซูชิอ๋อลาปาเซลนะคะบอกว่าอยากกินซูชิค่ะ และสโนไวท์นะคะอยากกินอะไรอยากกินคุกกี้ค่ะโอเคค่ะคุกกี้กับอะไร กับไข่ดาวและฮอทดอกได้เลยค่ะรอสักครู่นะคะ ค่ะของลาปาเซลได้แล้วนะคะเป็นซูชิ เดี๋ยวชิมพร้อมๆกันนะคะจะได้ให้คะแนนถูก ต่อไปเป็นคุกกี้ใช่ไหมใช่ คุกกี้
หุยเขาไม่เห็นเอามากระลองกับไข่ให้มั่งเลยเอาที่ของตัวเองอะให้
เฮ้อคนนี้ก็จะเอาอันนี้
ใช่เหรอ
อีกคนนึงบอกว่าเอาอะไรนะ อ๋อใช่ค่ะเอามากะลองใช่ไหมเออได้ค่ะ <laughs> ก็คือเขาวางไว้ตรงนี้ก่อนจุ๊บจุ๊บ มากะลองอยู่อุ้ย มากะลองวางข้างๆนะคะ ชึบแล้วก็อีกคนหนึ่งเอาอันนี้ จึ๊บจึ๊บเป็นอาหารเช้า เอาค่ะจะชิมมาไหนก่อนดีคะ
อ้าวเราไม่มีน้ำให้เหรอคะ
อ๋อใช่ค่ะลืม
อุ้ยตายแล้ว โอ
อยากได้แก้วสีอะไรคะ
้
บอกว่าอยากได้สีชมพูค่ะอาค่ะสีชมพูจุ๊บ เดี๋ยววางไว้ตรงนี้นะคะเดี๋ยวค่อยเสิร์ฟเช้าพร้อมกันเอาสีเลยค่ะสีฟ้าค่ะโอเคค่ะ
เขาพูดตอนไหนพ่อไม่เห็นได้ยินเลยอะ
แบบพูดทางกระแสจิตไงหนูฟังออกคนเดียว นะคะ
ลึกล้ำนะครับแล้วก็ล้ำลึกมากนะฮะ
โอเคเดี๋ยวเสิร์ฟน้ำให้นะคะ ปูดเต็มแล้วปูดเสร็จแล้วค่ะอยากชิมอันไหนก่อนดีคะ คนนี้บอกว่าอยากชิมคุกกี้ค่ะคนนี้บอกว่าอยากชิมมาการองนะคะมาอย่าป้อนให้นะคะเอาชิ้นเล็กหรือชิ้นใหญ่ดีคะสโนไวท์นะคะบอกว่าอยากกินรสชาเขียวค่ะค่ะอย่าหั่นให้นะคะ จุ๊บจุ๊บจุ๊บ จุ๊บ หั่นลงไป อ่ะค่ะชิม หม่อมหม่อม ให้กี่คะแนนดีคะให้5 เต็ม 10ค่ะ5เหรอคะไม่ใช่10เหรอ เอาสีม่วงค่ะมาสีม่วงใช่ไหมคะ ได้เลยค่ะ อยากชิมสีม่วงเพราะลาบาเซลนะคะชอบสีม่วง นะคะลาบาเซล ยำยำยำ ลาบาเซลให้เท่าไหร่คะ ลาบาเซลบอกว่า10 เต็ม 10ลาบาเซลค่ะอาจจะคอแห้งนะคะชิมน้ำก่อนไหม เราเสือว่าโล่งคอแล้วค่ะ มาต่อไปอยู่ที่สโนไวท์นะคะสโนไวท์เหลืออันเดียวแล้ว ชิมแล้วไหม ชิมเลยค่ะ อยากชิมไข่ดาวหรือฮอทดอก เราเซลว่าอยากชิมไข่ดาวค่ะ ไข่ดาวเอาทั้งไข่แดงหรือไข่ขาว เอาทั้งไข่แดงและไข่ขาวนะคะ ได้แล้วค่ะ ลงน้ำชาหกนะคะ มาขอวางไว้ตรงนี้นะคะ เราเซลค่ะอะไรอีกนิดนึงนะ ชิมเดี๋ยวน้องฟิวนะคะ จะป้อนค่ะ ยำยำยำจะเอาไว้อิ่มแล้วใช่ไหม อิ่มแล้ว ให้เท่าไหร่แทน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  ให้ เราเซลบอกว่าให้9 เต็ม 10ทำไมให้เยอะกว่าคุกกี้น้องฟิวล่ะ ค่ะเราเซลชิม วัม ทุนทุนทุนเราเซลให้10 เต็ม 10 เย้ อันนี้ใช่ไหมเป็นของญี่ปุ่นที่เราเซลชอบมากแน่ๆเลยเราเซลก็เลยให้10 เต็ม 10 เย้ อาหารชิ้นแรกที่เราเซลให้10 เต็ม 10 แล้ว เราเซลมากเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะน้องฟิวนะคะ ก็สนุกมากเลยค่ะที่ได้เล่นตัวปาร์ตี้น้ำชานะคะ กับตัวแป้งโดค่ะ ก็สนุกมากเลยนะคะ ได้มีความคิดสร้างสรรค์ด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะน้องฟิวนะคะ ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายเพื่อนๆนะคะอย่าลืมกด subscribe น้องฟิวด้วยนะคะ กดกระดิ่งด้วยนะคะ บ๊ายบาย